เอาทีวันนี้ครับที่บางไทรครับที่หลุม หนึ่ง เอ นะครับต้องบอกว่าการออกรอบแบบนี้หลายๆคนเนี่ยเป็นนักธุรกิจเป็นคนทำงานออฟฟิศซึ่งหมายความว่าคุณคงมีเวลาซ้อมที่น้อย โทรเพื่อนโทรเรียกปั๊บมาออกรอบทันทีปัญหาที่เกิดขึ้นบางครั้งจะนึกภาพความรู้สึกเดิมๆที่เราคิดว่าเอ๊ะเราไม่พร้อมไม่ได้ตีเลยตีได้ไหมไม่ได้ซ้อมเลยจะตีได้หรือเปล่าหรือว่าบางครั้งคุณยังติดอยู่กับความคิดเดิมๆความรู้สึกเดิมที่ เฮ้ยครั้งล่าสุดที่เราตีอ่ะเกิดอาการอะไรขึ้นกับเราบ้างผมยกตัวอย่างครับ ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่คิดว่ามักจะตี โดนโลกก่อนโดนลูกเสมอหรือว่าหลังลูกนั่นเอง คือฮิตไม่เพียวตีไม่ดีเข้าลูกไม่ได้เพราะว่ามักจะโดนพื้นก่อนลูกเสมอหรือว่าตีหลังลูกเนี่ย ผมมี drill ไวๆเลยครับถ้าเกิดคุณมาออกรอบกับเพื่อนมาก่อนสักนิดนึงทำ drill นี้สักประมาณสิบนาทีสิบห้านาที feel วันนั้นท่านอาจจะดีดีขึ้นก็ได้นะครับในถุงผมเนี่ยผมจะพกไม้สวิงไว้เสมอซึ่งไม้สวิงอันนี้ครับข้างนึงเนี่ยจะเบาข้างนึงเนี่ยจะหนัก ผมจะเลือกเอาข้างหนักลงข้างล่างเพราะว่า drill ที่ผมจะบอกนี้คือ drill การเซตข้อมือ การเซตข้อมือดียังไงครับถ้าเกิดท่านเป็นหนึ่งคนที่ตีหลังลูก ความผิดพลาดระดับ amateur ส่วนใหญ่เลยนะก็คือการ ไม่มีการเซตข้อมือในตำแหน่งเก้านาฬิกาตำแหน่งนี้นะครับ มักจะเป็นอย่างนี้หมายความว่า ท่านขึ้นมาแบบนี้ อยู่อย่างนี้ขึ้นมา ตีลงมาพอถึงมุมที่ hit down ปั๊บ ข้อมือคลายปั๊บแน่นอนครับ ไม้จะคลายและโดนลูกก่อนเสมอแน่นอนแต่ถ้าเกิดท่าน ลองนะครับลองเซตข้อมือตำแหน่งเก้านาฬิกาแบบนี้ ทำเป็น drill ไว้ ขึ้นเก้านาฬิกา ขึ้นเก้านาฬิกาก็สวิตช์ดูครับ ท่านรู้สึกแปลกไปจากแน่นอนแปลกไปจากเดิมอย่างแน่นอนเพราะว่ามุมที่เกิดขึ้นคือมุมเก้าสิบองศาเนี่ยทำให้อาร์คของสวิง กว้างขึ้นโดยท่านหมุนตัวเท่าเดิม หมายความว่ามุมขณะเข้าปะทะลูกปั๊บ มุมที่มันน้อยแบบนี้นะครับการคลายข้อมือของท่าน จะล้นมาข้างหน้าก็คือพอดีกับลูกมากขึ้นนี่คืออย่างแรกอย่างที่สองทำแบบนี้ครับ อย่างที่สองครับก็คือทีหนึ่งตัว เพิ่มความยากกับ drill นี้หน่อยครับเช่นตำแหน่งลูกของท่านอยู่ตรงนี้ ให้เอาทีครับ หนึ่งนิ้วหลังลูก ปักลงดินไปเลย ให้เห็นแค่หัวทีแบบนี้นะไม่ต้องให้มันขึ้นมาจากพื้นนะครับเห็นแค่หัวทีเป็นสัญลักษณ์ก็พอแล้วเวลาตีจริงเนี่ย จดลูกตามปกติเลยครับ จดลูกเอาไว้ พอเปลี่ยนเหล็กแล้วนะครับขึ้นมาเซตข้อมือตำแหน่งเก้านาฬิกาปั๊บ สวิงตามปกติ โดยที่มีทีตรงนั้นแหละเป็นจุดที่ช่วยให้คุณเนี่ยเข้าลูกได้อย่างคลีนขึ้นเพราะว่าคุณจะระแวงที มือของคุณจะมานำหน้าลูกมากขึ้นขณะ downswing บวกมุมข้อมือที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ทำให้ คุณจะตีโดนลูกก่อนโดนโลกแน่นอน